ใครมีปัญหาผิวแห้ง แสบ แดง คัน สาร Symsitive ช่วยยังไง เดี๋ยววันนี้หมอจะมาสรุปงานวิจัยให้ฟังกันนะครับ สาร Symsitive ที่อยู่ใน Eucerin Ultra Sensitive Repair Cream ในงานวิจัยจาก Beiersdorf เอ จี ของประเทศเยอรมัน พบว่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของวัยผู้ใหญ่ มีปัญหามากขึ้นจากผิวที่บอบบาง เช่นอาการแสบ ยิบ แดง ผิวแห้ง และอาจจะทำให้เกิดรอยแดงหรือแผลพุกพองตามมาได้ ในการศึกษาใช้สาร โฟร์ ที บิวทิลไซโคลเฮกซานอล หรือสาร Symsitive สามารถลดประสาทการรับรู้ ช่วยลดอาการแสบร้อนได้อย่างมีนัยสำคัญในการทดลอง in vitro ช่วยลดอาการแสบ burn ได้ทันทีในการทดลอง in vivo คือไปลดความไวของเซลล์ผิว ลดความไวต่อการระคายเคืองจากมลภาวะ ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวแพ้ง่าย สาร Symsitive ที่มีอยู่ใน Eucerin ก็เป็นทางเลือกที่สามารถช่วยได้นะครับ